สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand เนาะวันนี้นะผมมารีวิวจะเป็นชิราซายะแปดเหลี่ยมของโนบุนากะนะครับที่เข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบกันเลย จะเป็นดาบเล่มนี้นะครับขนาดความยาวปกติเลย 103 เซนติเมตรนะครับนะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้ ทำจากไม้แท้นะ แล้วก็ทำเป็นสีสวยเลย ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินดำทองนะครับ ทำเป็นสีแบบนี้นะสวยงามสวยงาม เลื่อมหมับๆ <laughs> สวยนะครับนะแล้วก็ ตรงฝักนะครับตรงฝักนะครับมี ขีดขั้นสีดำไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีขีดแบบนี้เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าทางไหนเป็นทางด้ามทางไหนเป็นฝักนะครับแล้วก็จะดึงมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับนะมันจะเสียเวลาตรงนี้นะครับโอเค ต่อไปเรามาดูใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็ก1060แท้นะครับ เหล็ก1060แท้1ร่องเลือดนะครับเปิดคม 100% ฮาบากิทองเหลืองแท้ ตราโนบุนากะนะครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมเอาเทสลงในเพจไปแล้วนะครับโดยการ กดกระดาษแล้วก็ฟันกับป๋องเบียร์แบบไม่มีน้ำนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เลยเป็นตัวนี้เลยตัวที่มารีวิวตัวนี้เลยนะครับ คมก็ไม่บิ่นนะครับเห็นไหม ยังคมหวานเจี๊ยบๆเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ โอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,250 บาท 2,250 บาทนะจะมีกล่องนะมีกล่องบุผ้า อย่างดีนะครับมีถุงผ้านะครับมีน้ำมันโซจิให้ด้วยนะครับแล้วก็มีใบเซอร์ของโนบุนากะให้ด้วยตัวนี้ 2,250 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาตามช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับส่วนการทดสอบก็ไปดูในเพจได้หรือว่าผมตัดทดสอบต้นคลิปเมื่อกี้ให้แล้วนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะจ๊ะ นี่ขอตัวลา